Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม
สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้ครูนกจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง วันเดือนปีแบบไทยกันนะคะค่ะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนหลายคนนะคะอาจจะเคยเห็นรูปแบบการเขียนวันเดือนปีแบบไทยมาบ้างแล้วนะคะซึ่งมีตัวเลขมีสัญลักษณ์นะคะแล้วก็มีตัวหนังสือนะคะทีนี้เราลองมาดูเครื่องหมายที่ใช้กันนะคะเครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวค่ะ ตัวเลขที่เราเขียนไว้ด้านหน้าเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวนะคะจะเป็นตัวเลขไทยที่แสดงวันนั่นเองนะคะซึ่งมันจะมีทั้งหมด7ตัวเลขด้วยกันนะคะ1เนี่ยแทนวันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัสบดี6วันศุกร์และ7วันเสาร์ค่ะมาดูตัวเลขด้านหลังกันนะคะเป็นตัวเลขไทยแสดงเดือนแบบไทยนะคะซึ่งเดือนไทยเนี่ยก็จะมี12เดือนเท่ากับเดือนสากลค่ะ12เดือนนั้นเนี่ยมีเดือนที่แตกต่างจากเดือนอื่นๆก็คือเดือนที่1และเดือนที่2เดือนที่1เราจะเรียกว่าเดือนอ้ายนะคะเดือนที่2เรียกว่าเดือนยี่ส่วนเดือนที่3ถึงเดือนที่12จะเรียกตามตัวเลขเลยค่ะเป็นเดือน3เดือน4จนถึงเดือน12เลยนะคะ ดูตัวต่อไปค่ะถ้าเป็นเดือนสากลเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะกับการเขียนการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะเดือนสากลก็คือเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะตัวเลขที่เขียนไว้ด้านบนของเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวนะคะจะแสดงข้างขึ้นนะคะอย่างนี้เราจะอ่านว่าขึ้น6ค่ำนั่นเองค่ะแต่ถ้าเขียนไว้ด้านล่างจะหมายถึงข้างแรมนะคะอย่างนี้ก็จะอ่านว่าแรม6ค่ำนั่นเองค่ะซึ่งการเขียนข้างขึ้นข้างแรมตามจันทรคติเนี่ยจะมีทั้งหมด15ค่ำด้วยกันนะคะได้ตั้งแต่1ถึง15ค่ำเลยนะคะมาดูตัวสุดท้ายนะคะด้านหลังค่ะจะแสดงปีนะคะซึ่งปีในที่นี้หมายถึงปีนักษัตรนะคะซึ่งจะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นสัตว์รูปต่างๆนะคะเริ่มตั้งแต่ปีชวดปีฉลูปีขานปีเถาะปีมะโรงปีมะเสงปีมะเมียปีมะแมปีวอกปีระกาปีจอและปีกุลนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาฝึกอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันบ้างนะคะนักเรียนลองดูในโจทย์ข้อนี้นะคะตัวเลขตัวแรกที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวเป็นเลข7นะคะเลข7แทนวันอะไรเอ่ย1วันอาทิตย์2วันจันทร์ไล่ไปนะคะเลขที่7ก็หมายถึงวันเสาร์นั่นเองนะคะส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นตัวเลขแทนเดือนนะคะในที่นี้เมื่อสักครู่นี้ครูสอนว่าเดือนที่1เราเรียกว่าเดือนอ้ายใช่ไหมคะฉะนั้นตรงนี้จะอ่านว่าเดือนอ้ายค่ะส่วนเลข8เขียนไว้ด้านล่างของเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวฉะนั้นตัวเลข8ในที่นี้จะแทนแรม8ค่ำนั่นเองค่ะเรามาดูนะคะว่าอ่านว่าอะไรเอ่ย ข้อนี้ตอบว่าวันเสาร์เดือนอ้ายแรม8ค่ำปีมะโรงนั่นเองค่ะดูข้อต่อไปนะคะ ตัวแรกนะคะตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวเป็นเลข4นับนะคะ1วันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธนั่นเองฉะนั้นข้อนี้จะตอบว่าวันพุธนะคะส่วนเลข2ที่อยู่ด้านหลังแทนเดือนยี่จำได้ไหมเอ่ย ส่วนตัวเลข1ที่อยู่ด้านบนเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวแสดงว่าเป็นขึ้น1ค่ำนะคะข้อนี้จึงตอบว่าวันพุธเดือนยี่ขึ้น1ค่ำปีมะเมียนั่นเองค่ะดูข้อต่อไปค่ะอุ้ยเป็นวันลอยกระทงซะด้วยลองดูสิคะหมายเลข2เนี่ยแทนวันอะไรเอ่ย1วันอาทิตย์2วันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้หมายเลข2ตอบวันจันทร์นะคะส่วนด้านหลังเป็นเดือน12เดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งส่วนด้านบนแน่นอนค่ะเป็นขึ้น15ค่ำนะคะเป็นวันลอยกระทงจริงๆด้วยนะคะลองดูนะคะข้อนี้ตอบว่าวันจันทร์เดือน12ขึ้น15ค่ำปีกุลนะคะอีกข้อหนึ่งค่ะ เลข3หมดเลยนะคะ3ตัวแรกหมายถึงวันอังคารนั่นเองนะคะเลข3ตัวหลังก็คือเดือน3และเลข3ที่อยู่ด้านล่างเครื่องหมายอังขั้นเดียวคือแรม3ค่ำนะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าวันอังคารเดือน3แรม3ค่ำปีขานค่ะ ค่ะฝึกอ่านวันเดือนปีแบบไทยแล้วเรามาฝึกเขียนวันเดือนปีแบบไทยกันบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะวันศุกร์ วันศุกร์เราจะใช้ตัวเลขอะไรแทนเอ่ยนักเรียนลองฝึกเขียนลงในกระดาษที่อยู่ด้านหน้านักเรียนก็ได้นะคะแล้วดูว่าตรงกับของครูไหมนะคะวันศุกร์นั่น แสดงว่าเราจะต้องใช้เลข 6 ใช่ไหมคะ เดือน 7 แสดงว่าด้านหลังเครื่องหมายอังคันเดี่ยวเนี่ยเป็นเลข 7 นะคะ ส่วนขึ้น2ค่ำแสดงว่าเลข 2 จะต้องเขียนไว้ด้านบนนะคะลองมาดูเฉลยกันนะคะ เขียนถูกไหมเอ่ย มีเลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 2 นะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยปีฉลูค่ะ มาดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 วันอาทิตย์ค่ะ แสดงว่าตัวเลขด้านหน้าเครื่องหมายอังคันเดี่ยวจะต้องเป็นเลขอะไรเอ่ย ลองเขียนดูนะคะ เดือนอ้ายแทนด้วยเลขอะไรนะคะ แล้วก็ขึ้น3ข้ามเขียนไว้ด้านบนหรือด้านล่างลองมาดูเฉลยกันนะคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ยนะคะ มีเลข1นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเครื่องหมายอังคันเดี่ยวเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นเลข3นะคะ ตบท้ายด้วยปีวอกค่ะ ข้อที่3ค่ะ วันพฤหัสบดี เดือนยี่ แรม5ค่ำปีชวดนะคะ วันพฤหัสบดี แทนด้วยเลขอะไรเอ่ย นักเรียนลองเขียนดูสิคะ เดือนยี่เมื่อสักครู่นี้เราก็เจอเดือนยี่นะคะ แทนด้วยเลขอะไรเอ่ย แรม5ค่ำแสดงว่าต้องเขียนไว้ด้านบนหรือด้านล่างนะ แล้วก็จบด้วยปีชวดนักเรียนลองดูเฉลยกันนะคะ คำตอบก็คือวันพฤหัสบดีเป็นเลข 5 นั่นเองนะคะ เดือนยี่แทนด้วยเลข 2 นะคะ แล้วก็แรม 5 ค่ำเขียนไว้ด้านล่างค่ะ จบด้วยปีชวดนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ขออีกหนึ่งข้อนะคะ วันจันทร์เดือน 11 แรม 9 ค่ำปีจอค่ะ วันจันทร์ใช้ตัวเลขอะไรเอ่ย เดือน 11 นะคะ เขียนไว้ในตำแหน่งไหน แล้วก็สุดท้ายแรม 9 ค่ำปีจอค่ะลองมาดูเฉลยกันนะคะ วันจันทร์แทนด้วยเลข 2 ค่ะ เดือน 11 นะคะ เขียนไว้ด้านหลังเครื่องหมายอังคันเดี่ยว และสุดท้ายนะคะ แรม 9 ค่ำปีจอนะคะ แรม 9 ค่ำเขียนไว้ด้านล่างนะคะ จบด้วยปีจอนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้เรื่องการอ่านการเขียนวันเดือนปีแบบไทยกันไปแล้ว อย่าลืมไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการอ่านการเขียนวันเดือนปีแบบไทยค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ครูนกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ